Altis เข้าใหม่ครับ คันนี้สวยกริบเลขไมล์กำลังดีปี สองพันยี่สิบ ผลิตเดือนธันวาครับล็อตปลายปีของ ยี่สิบ ใครหาอยู่ครับ รีบมาจับมาจองได้ ออกมาใหม่เกือบล้านหนึ่งตอนนี้เหลือ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ Hybrid High ฟังก์ชันครบมี navi นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนชนหน้าครับ หาฟังก์ชันครบๆแบบนี้รถมือเดียวประวัติศูนย์ครับ สภาพแรกเข้าแบบสวยนางฟ้าแบบนี้ ใครหา Hybrid High ประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสี่ โลลิตร ผมรีวิวคันนี้ให้ละเอียด ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ที่สนใจ Altis มือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ครับ วันนี้ผมมี Altis อีกหนึ่งคันครับ rare item เลยนะโฉมแบบนี้หน้าตาแบบนี้และรุ่นย่อยแบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะครับ เลขไมล์ก็กำลังดีนะครับ ไม่เยอะไปไม่น้อยไป มันตรงกับการใช้งานจริงนะครับ ถ้าเทียบกับปีรถเขา มีใครอยากได้ไหมครับ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ท็อปสุดของรุ่นครับ และเป็นรถประจำตำแหน่งที่หมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ ลงเทรลเลอร์มานะครับ ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาอยู่ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดครับ ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆนะครับ รุ่นนี้ท็อปสุด ป้ายแดงมันออกมาประมาณหนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะเกือบเกือบล้านหนึ่งอะนะครับ ตอนนี้ราคาหายไปประมาณครึ่งหนึ่งครับ ราคาเหลือเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณฟรีดาวน์ได้นะครับ ขอเครดิตดีไม่ติดแบ็คลิสต์อาชีพชัดเจนออกรถได้นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณสัก เก้าพันสี่ร้อย เองนะ ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันสี่ร้อย ครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รถตัวรถนะมันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ที่เกือบเกือบดำนะต้องบอกงี้นะ คุณดูด้านตัวฝากระโปรงรถนะครับ มันเกือบดำจริงๆนะครับ มองไกลๆอาจจะเหมือนดำนะ แต่จริงๆมองใกล้ๆมันจะเป็นออกน้ำตาลที่มันใกล้กับเฉดสีดำมากนะครับ สีนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะ แต่เข้ามากี่คันก็ไปทั้งหมดนะครับ เพราะมันเป็นสีที่ดูสุขุมครับ และดูเข้มนะครับ สภาพสวยครับ และราคามันโคตรถูกเลยครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล รถปี ยี่สิบ วิ่งแสนหนึ่งนะ ก็เฉลี่ยใช้งานปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น ประมาณหมื่นปลายๆนะครับ ก็เฉลี่ยใช้งานต่อวันประมาณสัก ห้าสิบห้า กิโล ถือว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะ ห้าสิบห้า กิโลเนี่ยเหมือนผมขับรถมาทำงานนั่นแหละ แล้วขับรถกลับบ้านนะ เสาร์อาทิตย์อาจจะมีวิ่งไกลกว่านี้หน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ มันคือตรงกับการใช้งานจริงครับ และที่สำคัญเลย warranty แบตครับ เหลืออีกประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็ติดอะไรคุณเอาเข้าศูนย์บริการได้นะครับ มีปัญหาเรื่องแบต ก็เอาเข้าศูนย์นะเขาเปลี่ยนนะครับฟรีเขารับประกันอยู่ที่ สิบ ปีอะนะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก ห้า ปีนะ สี่ ปีครึ่ง ห้า ปีประมาณนี้นะครับ ผมใช้รถไฮบริดของ Toyota มาเนี่ยที่บ้านเลยกันนะ รวมๆกันก็ สอง คันแล้วนะครับ คันแรกใช้ Prius ครับ warranty แบตเนี่ยมัน สิบ ปีเหมือนกันนะ ของคุณแม่ผมนะครับ Prius ก็มันจะเริ่มเสื่อมตอนประมาณสัก แปด ปีอะนะครับ คุณก็วิ่งเข้าศูนย์เนาะเขาเปลี่ยนมาเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีนะครับ แล้วก็ตัวผมเองนะก็ซื้อรถไฮบริดนะครับ มือสองเนี่ยแหละนะครับ Corolla Cross นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อ่ะก็ให้มันเหมาะกับกับการใช้งานเนาะครอบครัวผมกำลังขยายเนาะนะครับ อ่าก็ ซื้อรถที่มันแบบว่ายกสูงหน่อยอเนกอเนกประสงค์หน่อยนะครับแต่ถ้าใครอยากได้รถเก๋งซีดานนะครับที่ประหยัดน้ำมันนะครับสภาพดีแล้วคุณได้ตัวท็อปสุดเลยนะครับไฮบริดไฮข้อดีคืออะไรหนึ่งเลยนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector ปรับสูงต่ำได้ออโต้ครับนะล้อแม็กสิบเจ็ดครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้าครับและมี cruise control ให้คุณแล้วที่สำคัญเลยครับเป็นรุ่นเดียวของ Altis ครับที่มี ตัว Navi ให้อ่าระบบนำทางนะครับเชื่อมต่อผ่านแอป Toyota ครับเชื่อมต่อผ่าน T-Connect ได้เลยนะครับตามหน้าจอเขาอะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะสำหรับไฮบริดนะครับประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับตามที่สเปคเขาเคลมแต่ผมน้องก็ใช้รถมาไฮบริดของ Toyota มาสองคันวิ่งจริงมันอยู่ประมาณสักยี่สิบสองอ่ะซึ่งถือว่าถูกนะเพราะน้ำมันตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่ประมาณสักสามสิบบาทต่อลิตรถ้าคุณวิ่งได้ยี่สิบสองโลต่อลิตรก็เฉลี่ยประมาณบาทยี่สิบตังค์เองนะครับถูกมากนะครับใครหาอยู่นะครับรีบมาจับมาจองได้โฉมนี้สีนี้ไมล์ประมาณนี้มาไวไปไวนะครับนะรถเพิ่งเข้ามาประมาณแค่หนึ่งวันเนาะแล้วผมก็ถ่ายลงนะใครหาอยู่ครับมาจับมาจองได้ติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง เบอร์นี้ ไลน์ ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเองรับสายเองนะครับนะใครอยากได้ความมั่นใจนะครับทักหาผมได้นะเรื่อง Altis ไว้ใจผมได้นะโลโก้หุ้มเรซินแบบนี้เป็นสัญลักษณ์ตัวท็อปครับมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะกรอบโครเมียมก็นะครับ นี่นะกันชนหน้ามีมีกรอบโครเมียมให้สันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงครับไม่มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นะอันนี้คือเป็นรถเข้าใหม่นะครับต้นน้ำเราดีนะตามที่ผมพูดทุกคลิปอะรถมือสองคุณซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ความไว้วางใจสบายใจมาได้เลยที่เพชรยนต์ครับ นี่ กระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับภาษีคุณได้เกือบปีอะนะอีกสิบเอ็ดเดือนนะครับภาษีหมดเดือนธันวานะครับหกเก้าก็คือเดือนนี้มกราหกเก้าก็คุณวิ่งอีกสิบเอ็ดเดือนนะภาษีถึงหมดนะครับต่อให้แล้วนะด้านข้างครับมีโลโก้ไฮบริดครับล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะยางรันแฟตหน้าแคบนะครับแค่ยางตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น แล้วนะสิบเจ็ดนิ้วตัวรันแฟตนะครับอ่าอันนี้ยางเนี่ยยังใหม่อยู่เลยคุณนะดอกยางเหลือเยอะครับเดี๋ยวเช็คปียางให้สเปคสองห้าห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็ตรงรุ่นเขาอะยางปีสองสี่โอ้โหใช้ต่อได้ยาวนะสัปดาห์สี่เจ็ดปีสองสี่ก็คือ ประมาณปีหนึ่งนะยางเพิ่งใช้งานแค่ปีเดียวนะคุณใช้ต่ออีกสักสองปีสามปีได้เลยนะมาดูด้านข้างครับสันเหลี่ยมคมนะฝั่งนี้ดูออกเป็นน้ำตาลหน่อยเห็นไหมนะครับมันเป็นแบบว่าดำที่มันเฉดสีอ่อนลงมาหน่อยนะครับก็ได้เป็นโทนเข้มเหมือนกันนะผมใช้รถสีนี้นะผมใช้เนี่ย Corolla Cross นะครับนะเฉดสีนี้เลยนะสีน้ำตาลนี่แหละนะผมว่าสวยดีนะนะครับมันแบบผมว่ามันดูแลรักษาง่ายกว่าสีดำอ่ะนะครับสีดำเนี่ยมีรอยด่างเนาะหรือแบบมันไม่เงาอ่ะมันจะไม่สวยแล้วแต่ถ้าเป็นเฉดสีเนี่ยผมว่ามันจะสวยกว่าเนี่ยเทียบกันจะชัดนะอันนี้น้ำตาล อันนี้ดำนะครับผมใช้ Corolla Cross แบบนี้นะครับไฮบริดนะตัวท็อปเหมือนกับคันนี้แหละนะแต่ว่าผมใช้เฉดสีนี้นะครับผมว่าสีนี้สวยผมชอบนะนะครับแล้วก็ผมเป็นคนเลือกสีนี้เหมือนกันอ่าใครหาอยู่ครับมาจับมาจองได้นะสภาพสวยครับไฟท้าย แอล อี ดี Projector ฝาท้ายเปิดแบบตัวล็อกไฟฟ้าได้ คันนี้สภาพเดิมครับการันตีว่าซื้อได้นะเดี๋ยวมีชิคครับมาตรวจรถให้คุณอีกสองร้อยสิบห้าจุด ออกใบเซอร์ใบการันตีให้นี่โครงสร้างหลังเดิมเลยนะครับล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับด้านบนซีลเรียบๆฝาท้ายนะครับสีด้านๆเดิมๆนะครับอ่ะมาเช็คตรงนี้นี่ไม่มีร่องรอยการแกะขันไขขยับนะครับ นะไฟท้ายของแท้ของเดิมต้องบอกงี้ครับ Altis นะผมถ่ายมาผมว่าเกินพันคันแล้วนะครับคันนี้การันตีแลกรับสภาพสวยนางฟ้าแบบนี้ซื้อได้ไม่ผิดหวังนะครับหา Altis มือสองสักคันครับดูช่องผมช่องเดียวครบจบแน่นอนนะครับรีวิวมาเกินพันคันแล้วนะขาย Altis ไปประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะนะครับใครสนใจครับคันนี้การันตีว่าซื้อได้ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High รีบทักมานะครับก่อนรถจะติดจองนะณตอนที่ผมถ่ายนะยังไม่ติดจองนะแต่ถ้าคุณทักมาอันนี้ผมไม่แน่ใจนะถ้าทักช้านะครับด้านข้างครับมี blind spot monitor ครับกุญแจแบบ keyless ครับมาดูภายในครับเบาะได้เป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะพร้อมที่ดันหลังให้แล้วเป็นตัวท็อปสุดนะครับกระจกพับข้างพับแบบออโต้ได้ ไฟหน้านะครับไฟปรับสูงต่ำได้ครับมีไฟตัดหมอกให้แล้วมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนมี cruise control ครับเบาะแน่นๆตึงๆสภาพสวยครับคันนี้ รถมือเดียวนะการันตีรถมือเดียวกุญแจครบด้วยนี่อ่ะสตาร์ทให้ดูนะกุญแจมีสองดอกครบๆครับ นะไม่ต้องมาขอกันนะคันนี้มีสองดอกให้คุณครบถ้วนเลยนะครับนี่ให้ดูเป็นรถหน่วยงานครับของซูมิโตโมมิตซุยเนาะมือเดียวนะรถมือเดียวเลยนะปีสองพันยี่สิบครับอ่าเราเป็นยี่สิบที่แบบจดเดือนแบบธันวานะเป็นยี่สิบปลายปีด้วยนะรถเพิ่งใช้งานมาแค่ห้าปีพอดีคุณ นี่มี navi นะเขาจะมีระบบนำทางนะเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับของ Altis ที่มี navi ให้นะครับแล้วก็คุณสามารถเชื่อมต่อผ่านแอป นะเชื่อมต่อผ่านแอปได้นะครับอ่ะปรับโหมดต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบอ่าปรับ แอปนะเข้าเชื่อมต่อผ่านแบบ T-Connect อ่ะเนี่ยนะ Smart Device Link นะมันก็สามารถเข้าได้นะครับอ่ะใครหาอยู่ครับรีบมาจับมาจองได้สำหรับคันนี้น่าใช้ครับนะแอร์เป็นปรับดิจิตอลออโต้มีโหมด Nano E มี wireless charge ให้คุณแล้วนะครับสั่งการด้วยเสียงได้ทั้งหมดเลยนะปรับโหมด อี วี ต่างๆเบรกมือปรับไฟฟ้านะเวลาถอยมีกล้อง เชื่อมต่อแล้วมีกล้องถอยมีจอ touch screen ให้คุณครบถ้วนครับใช้งานง่ายนะกระจกด้านบนก็ตัดแสงออโต้ครับนะเบาะฝั่งด้านข้างก็ปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กมีเจ็ดใบเลยคู่หน้าเสา A เข่าคนขับครับบอกเลยว่าโคตรน่าใช้ครับนะถ้าคุณอยากได้ Altis นะที่มันเป็นเป็นไฮบริดอะแล้วคุณดูดิปียี่สิบอะแล้วราคามันแค่ห้าเก้าอะนะมั่นใจครับคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะด้านหลังครับมีแอร์หลังนะแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์จะอยู่ในกล่องแล้วนะจะอยู่ในกล่องเล็กๆเนี่ยนะครับมีที่วางแขนนะมีที่วางแก้วน้ำให้เลย นะสภาพสวยครับนะแล้วก็ตัวไฮนะครับมีม่านหลังด้วยอ่ะนี่เดี๋ยวเปิดตรงนี้ลงก่อนนี่เบาะหลังมันสามารถพับได้นะครับแบบอเนกประสงค์ครับพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ ฝั่งนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝั่งด้านข้าง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เชื่อมต่อกับทางด้านหลังได้เลยนะพื้นที่สัมภาระทางด้านหลังได้เลยและนี่ให้ดูนี่มีม่านด้วยอ่าไฮบริดไฮนะครับเขาจะมีม่านแบบนี้นะดึงมาปิดได้นี่เห็นไหม นะตัวท็อปครับเบาะหลังก็พับได้และมีม่านหลังให้ด้วยนะที่สำคัญเลยมันเงียบและมันประหยัดน้ำมันมากนะครับใครสนใจครับรถประหยัดน้ำมันแบบนี้นะเฉลี่ยก็ประมาณนี้แหละบาทยี่สิบตังค์ต่อหนึ่งกิโลนะครับเช่นถ้าคุณขับไปทำงานแบบแบบผมเนาะขับมาสิบห้าโลขับกลับสิบห้าโลก็วันหนึ่งค่าใช้จ่ายไม่เกินสี่สิบบาทอะนะถ้าเราไม่ออกนอกเส้นทางนะขับแค่มาทำงานเนี่ยมันถูกมากเลยครับและคุณได้ความคุ้มค่าครับรถแลกรับสภาพสวยกริบแบบนี้มีที่เพชรยนต์นะครับสนใจติดต่อหาผมครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูโครงสร้างกันนี่หัวน็อตครับไม่มีร่องรอยการแกะขันไขขยับนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับมาพยายามถ่ายให้คุณดูละเอียดนะครับลูกค้าผมส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะต่างจังหวัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ่ายให้ดูละเอียดนะครับคุณดูจบคุณสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับย้ำนะคันนี้รถสวยแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนรอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆนะสปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปนะครับไม่มีร่องรอยนะครับการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์อย่างแน่นอนนะครับเนี่ยแรกรับเนี่ยนะผมใช้คำว่าสวยสภาพนางฟ้าได้เลยนะครับเก็บงานไม่นานนะคันนี้เพราะว่าแรกรับมันสวยกริบแบบนี้นะไฟหน้าครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับให้แล้วนะมี Daylight ให้มาดูฝั่งนี้ครับสำหรับด้านโครงสร้างของตัวรถกัน นี่ รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับต้องอธิบายแบบนี้เหล็กเป็นสีดำเขาจะชุบสีกันสนิมครับเป็นออกเทาแบบเนี้ยแล้ว robot จะคีบแล้วไปชุบในเบาะสีถ้าคุณเจอรถที่ ไม่มีตรงนี้นะของ โตโยต้านะมันทำสีด้านข้างมานะครับแต่คันนี้เดิมทุกจุด นะสปอตเมนอาร์คครับรอยหนีบชุบเบาะสีเดิมนะครับเจ้าของขับดีนะพวกนี้ก็รถผู้บริหารขับ นะครับรถเช่าหมดสัญญานะเป็นไม่มีบุคคลครอบครองอ่ะนะครับก็เป็นชื่อบริษัทนะรถและย้ำเลยว่ามือเดียวนะครับมีด้านข้างครับที่บอกมีเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าและมีที่ดันหลังให้ทั้งสองเก้าอี้เลยแผ่นเพลทครับรถผลิตเดือนธันวานะครับ December นะครับก็ออกผลิตเดือนธันวานะครับเราก็จดทะเบียนเดือนธันวาเลยนะคันนี้ใช้ป้ายแดงไม่ถึงเดือนอ่ะ รถผลิตปลายปีนะครับคุ้มค่าครับที่บอกไป warranty แบตเล็กห้าปีเต็มนะสภาพสวยแบบนี้นะครับมาจับมาจองได้ที่บริษัทเพชรยนต์ครับใครหารถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะมีรถสวยให้คุณเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันครับและ Altis ครับคันนี้การันตีว่าซื้อได้นะสวยกริบแบบนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยไมล์กำลังดีอ่ะนะประมาณแสนหนึ่งมาเดี๋ยวพาพี่ๆครับมารับชมโครงสร้างหลักหน้าหน้ารถกันแต่ต้องบอกงี้ครับ ผมพยายามถ่ายให้คุณดูละเอียดนะครับเพราะว่าลูกค้าแบบบางคนนะอยู่ไกลนะครับเราอยู่สุวินทวงศ์นะบางคนไม่สะดวกมาเงี้ยผมมีไฟแนนซ์ครับสิบสถาบันการเงินดำเนินการหาคุณถึงบ้านทั่วไทยนะก็พยายามถ่ายให้ละเอียดครับจะได้ตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะครับรถสวยแบบนี้ตัวท็อปแบบนี้ถูกลงจากป้ายแดงครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับและสภาพกริบนะไม่อยากให้พลาดนะครับสนใจศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นี่หัวน็อตครับหัวน็อตฝาสภาพปกติครับมีคราบฝุ่นหน่อยเนาะแล้วมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับนี่ นะตัวคานหม้อน้ำข้างครับเฉดเดิมนะปั๊ม หนึ่ง แอล หนึ่ง อาร์ อยู่ครบครับไฟหน้าไทโคอิโตะนะเครื่องยนต์ครับ หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะครับ Dual วี วี ที ไอ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะทำให้การประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสี่ โลลิตรครับสภาพสวยนะสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆครับ นี่ซีลเรียบนะครับตรงนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยโป๊สีสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบตามปั๊มโตโยต้าครับฝากระโปรงหน้าของเดิมของแท้แน่นอนเลอะๆหน่อยตามที่ผมบอกคุณนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะแต่ใครสนใจคันนี้ครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับสรุปให้ฟังนะคันนี้ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ท็อปสุดครับสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะเฉดนี้เฉดสีนี้สวยครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะไม่แค่แสนหนึ่งครับฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย ตลอดสัญญาเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านทั่วไทยครับสนใจทักหาผมได้โดยตรงวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดครับ อัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพจยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ